ลูก แม่ ลูกเราโตแล้วนะ แต่ว่า นมไม่มา เอาตังค์พ่อไปทำนมไหมลูก เดี๋ยวพ่อให้ยืมก่อน แล้วตอนนั้นที่แม่ทำนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ซิลิโคนหรือว่ายางมะตอย
เพน อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะ ไม่เป็นไรค่ะพี่ปกป้อง แล้วก็ร
รสชาเขียวลูก
ชาเขียวค่ะพี่ปกป้องพี่ปกป้องว่าน่าลองดูนะชาเขียว
แม่ ขอแห้งไหม
ไม่แห้ง
แม่จ๋า
ไม่ไม่ไม่
แม่
ไม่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 
แม่
ไม่ไม่
แม่มองตาพ่อสินิดนึง
ไม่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 ชอบกินชา
แม่ไม่รักพ่อแล้วอ่ะ
รักสิ
แม่ไม่รักพ่อแล้ว
ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอา
พ่อเสียใจ พ่อทนไม่ได้
ไม่เอา
แม่จ๋า แม่รู้สึกเหมือนที่พ่อรู้สึกหรือเปล่า เราขึ้นไปแชทกันดีไหม แล้วอย่าลืมกดไลค์ ให้พ่อด้วยล่ะ ช่วยทำตัวให้เท่ากันหน่อยครับ เอาละครับ เดี๋ยวมันจะนับ1 ถึง 3แล้วคุณก็ค่อยๆขย่งขึ้นนิดส่วนคุณก็ ย่อลงหน่อย ให้เท่ากันแล้วหมอก็จะตัดโอเคนะ นับ1นับ2นับพร้อมนะ
โอ้ย
งั้นนับใหม่ครับนับ1นับ2นับ3
โอเคไหม
โอเคตัดแล้วนะครับ มีครับ แต่หมออยากใช้เป็นใบๆไปนะครับ
เดี๋ยวกูซื้อให้ใหม่
จริงนะ
เออ
ใจเย็นครับ
ยังไงต่อหมอ
เดี๋ยวหมอจะ จับตรงนี้แล้วก็ดึงออกนะครับ
เดี๋ยวหมอ คือมึงจะดึงออกใช่ไหม
ครับ
ทำไมมึงไม่ดึงทางยาวออกแล้วกูเจ็บแค่นิดเดียวถ้ามึงดึงทางเนี้ย กูเจ็บอีกยาวเลยนะ
จริงด้วย ทำไมหมอคิดไม่ถึงเนี่ย
มึงเป็นหมอหรือเป็นช่างไม้กันแน่วะ
ถ้าอย่างนั้นหมอจะ นับ1 ถึง 5แล้วก็ดึงนะครับ
โอ้ยดึงเลย
ดึงเลยนะ
สวัสดีค่ะพ่อ สวัสดีค่ะแม่
แม่ว่า ลูกเรา แรดไหม
ไว้บ้านพ่อเด็กสมัยนี้มันก็กอดกันอย่างนี้แหละลูกเราไม่คิดอะไรหรอก
ลูกเราไม่คิด แต่เพราะว่า ไอ้นั่น มันคิด